นี้มาพบเหตุการณ์ที่เมืองด่านของเมืองเวียงฟ้า พบกับคุณเกตแก้ว พร้อมด้วยน้องโดนน้องนิว นี่ครับ ยังไม่ตามมันออกไปอีก พร้อมด้วยน้องโนเกียน้องบิ๊กซี และก็น้องนัทสวัสดีครับ
พนายกอง ทะรวงฟันผมเป็น ทหาร ใจ เยี่ยม ทั้งรู้หลักเล่ห์เหลี่ยมไม่เคยหลีกเลี่ยงหนีหน้า
ไม่เคยตะบัด สัตยาบันถวายทรงท่านเทิดทูน ไม่เคยจะเคืองให้เคืองคุณไม่ลืมบุญคุณล้ำค่า
ทหารหนุ่มในสำนัก ผมมียศศักดิ์ อภิสิทธิ์เป็นข้ารับใช้ อยู่ใกล้ชิดยอมมอบชีวิตดังว่า
ผมเป็นทหารคนเก่ง ไม่เคยกลัวเกรงผู้ใด มีว่าศึกเหนือ ใต้ไม่เคยเหลวไหล เลิงลาหากใครต่อตีเห็นทีต้องตายเรานี้จะไม่ เมตตา
ทหารกองหน้าข้าศึกขนอง ไม่เคยเป็นรองเรื่องลบ ศัตรูพยองจะต้องตะโยกชีพมันต้องตก รู้เจ็บใครมันคิดลิลองมันจะต้องหลีกหลบมาเจอ นักรบ ล้อมแรง
ทำไมมันโหดจังอะพี่
สวัสด ครับพี่
พี่น้องของข้าทุกคน
ครับพี่
ซ้อมฝีมือกันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเรื่องฝีมือนี่ผมซ้อมอยู่ทุกวันเลยครับพี่
ดีมาก
ใช่พี่ พี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ ถ้ามีศึกเหนือเสือใต้มาเนี่ยพวกผมทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะรับมือแล้วพี่
ข้าจะได้สบายใจดีแล้วแต่ก็ต้องดูแลตัวเองกันให้ดีๆถ้าเกิดศึกเหนือเสือใต้มาต้องระมัดระวังกันด้วย
ครับพี่
อ้าวเฮ้
เฮ้ย
ใครพี่
ทุกคนระวังตัวเตรียมตัวให้พร้อม
ทุกคนอยู่ในความสงบ นี่คือแสงยานุภาพ ขององค์กษัตริย์สุรศรีราชาขอผ่านเมืองหน้าด่านไปโดยดีมาดแม้นใครขัดพระประสงค์ที่นี่ต้องตกอยู่ใต้ทะเลเพลิง
ท่านเป็นใครข้าไม่รู้แต่การบุกรุกถึงเมืองหน้าด่านถ้าผ่านตัวพวกข้าไปได้ก็ค่อยเข้าเมืองก็แล้วกัน
ลองดู
ฆ่ามัน
เฮ้ยฆ่ามัน
อ้า
เฮ้ยไปไหนวะ
วเฮ้
คนฟันไปรับรางวัลเลย
ขอบคุณรางวัลนะครับให้กับน้องโดของเราด้วยนะครับ ตกลงกันได้คำพูดไม่รู้เรื่องต้องใช้อาวุธ
โอ้ เฮ้ โอ้ เฮ
อ้า
้
วเอ้ ที่ไหนรู้ว่าสู้มาได้รีบหนีให้ไวเร็ว อ้าวเอ้
โอ้ เฮ้
ฮิ